สวัสดีครับผมกุ๊กหนึ่งครับหลังจากแวะไปดูฟุตบอลนักเรียนเจ็ดสีที่เตะกันมันมากครับคนจะเยอะอะไรขนาดนั้นไม่เคยเห็นแบบนี้มานานมากแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาทำผัดกะเพราหมูสามชั้นแห้งนะครับวันนี้มาเด็ดกะเพราก่อนครับที่หลังบ้าน หมูสามชั้นก็ เอามาหั่นนะครับไม่ต้องใหญ่มากนะ หั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้นะครับเวลาทอดจะได้แห้งไวๆหน่อยครับส่วนผสมก็ผมใช้อย่างละช้อนโต๊ะนะครับแต่ถ้าใครชอบเข้มข้นหน่อยก็ครึ่งช้อนก็ได้นะครับที่สำคัญต้องมีเหล้าเหล้าจีนด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รสชาติหอมมากพริกนี่ใช้พริกแห้งนะครับตำให้ละเอียดหน่อยครับ มันจะได้มีความเผ็ดร้อนกระเทียมลงใส่ใส่ไปนิดนึงครับส่วนกระทะก็ตั้งให้ร้อนนะครับแล้วก็เทน้ำมันเก่าออกใส่น้ำมันใหม่เข้าไปจะทำให้อาหารไม่ติดกระทะครับเป็นเบสิกเลยครับที่เราต้องใช้แล้วก็ต้องเป็นกระทะเหล็กด้วยนะครับ ส่วนหมูเราก็เอาใส่ลงไปครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับกลางๆเมื่อกี้ผมไปล้างจานมาครับหมูแห้งไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับอร่อยเหมือนเดิม พริกกระเทียมก็ใส่ลงไปครับ จะได้ความหอมแล้วก็ส่วนผสมที่เราปรุงเมื่อกี้นี้นะครับก็ใส่ลงไปส่วนกะเพราก็ใส่ลงไปครับที่เราเด็ดมาเห็นไหมครับแป๊บเดียวเองครับ ไข่ดาวก็เพิ่มเข้าไปครับมีกะเพราก็ต้องมีไข่ดาวครับ เห็นไหมครับน่าทานไหมครับใช้เวลาไม่นานครับในการทำผัดกะเพรามาชิมกันครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ ผมว่ามันหอมมากนะขอชิมนิดนึงครับ ว้าว มันจะมีความเผ็ดร้อนมากนะครับแล้วก็หอมเหล้าจีนหอมพริกแห้งครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ